หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ออกไปออกไปไม่งั้นฉันยิงนะ
อรทัยอย่าทำอะไรบ้าๆนะ
ออกไป เห็นหรือยัง เป็นเพราะความเลวของคุณอะ เพราะว่าคุณมีเมียน้อยไงมันถึงได้เป็นแบบนี้
คุณออนอย่า คุณออน อย่า คุณออนปล่อยดิ
คุณประเสริฐปล่อยมาเลยนะ
คุณออน
ไป
คุณออน คุณออนอย่า
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ฉันเจ้าจ่ามาดิ นางผู้หญิงสารเลวไอ้นี่ไอ้ยอดไอ้นี่ ไอ้นี่ ปล่อยฉันเหรอแก พอแล้วพอแล้ว
คุณออน คุณออนหยุดคุณออนหยุดหยุดคุณออนบอกให้หยุดหยุด
ปล่อยอยู่นี่นะ ปล่อยอยู่นี่นะคุณประเสริฐปล่อยฉันเลย
หยุด คุณออนผมบอกให้หยุดไง
คนสารเลว แกทำอย่างนี้ได้ยังไง แต่ผู้หญิงคนนี้ มันเป็นเพื่อนของไอ้ฟ้านะ สารเลว ไว้จับตัวมันไว้จับตัวมัน หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ออกไปออกไปไม่งั้นฉันยิงนะ
อรทัยอย่าทำอะไรบ้าๆนะ
ออกไป เห็นหรือยัง เป็นเพราะความเลวของคุณอะ เพราะว่าคุณมีเมียน้อยไงมันถึงได้เป็นแบบนี้ เห็นหรือยัง ออกไป ออกไป หนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษ เมื่อกี้ทำไมทำเป็นปากแก หยุด ฉันจะฆ่ามัน
หยุดอรทัยอย่า อย่าอรทัย
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยฉันปล่อยเดี๋ยวนี้นะ เอามาดิ เอามาดิ เอามาดิเดี๋ยวนี้
ใจเย็นก่อนสิอรทัย ถ้าเขาตายไปเนี่ย พ่อจะรู้สึกยังไงอรทัย
อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่อย่างเดียวได้เพื่อมาพบเธอรักเธอจริงในหัวใจ ที่จะมีให้กันกี่พายุร้ายก็ขอ อยู่ดูแลเธอชั่วนิรันดร์รักเพียงเธอเท่านั้นคนเดียว ไม่เปลี่ยนแปลง